เฮ้เฮ้สวัสดีครับตอนนี้มันอยู่กับ ชื่อภาษาญี่ปุ่นก็ไม่ออกนะมาวันนี้เราจะมา part ที่สองกันเลยมา นี่คือวันที่สี่นะ มันจะเจออะไรหนักๆแน่นอน อืม โอ้โอ เห็นจางๆใช่ไหมโอ้แล้วก็มีหน้าแมวด้วย อืม โอ้ my god วิ นี่แมวนะเฮ้ย น่าจะเป็นแมว แมวเสียชีวิตจากการอุบัติเหตุรถชนมั้ง ที่นี่แหละใช่เลย ถนน อันนี้เป็นวันเก็บขยะนะ โอ้ย สะดุ้งเลย รูปเสียงจักรยานเลยนี่หว่า เอาล่ะ รออะไรดีครับ เค้กเมื่อยขาอยู่นี่ อืม เห็นเขาพี่สิวันเล่น อืม โอ้ my god โอ้ my god หน้าแมวนี่หว่า มีแมลงกออยู่ด้วย แมลงหรือว่าลอกคราบวะทำไมรู้สึก ถ้ายีแมลงมันก็เหมือนลอกคราบเลยนะ ไม่น่าใช่ลอกคราบมั้ง อืมอย่างนี้เห็นหน้าแมว ไม่ใช่มั้ง ไม่น่าใช่ เห็นแต่ตามขวดน้ำ อืมหืม ชัดเจนเลยหน้าแมว ทั่วไปมันไม่วิ่งวะ เออ มันก็เป็นไปได้วะ โอ้ my god โอ้ my god อืม ถ้าใครเลี้ยงแมวห้ามปล่อยแมวเดินเล่นนะ แมวมันอาจจะหายตัวไป รู้อีกที นี่ถ้าเราติดตั้งกล้องตามตัวแมวเนี่ย ผมว่าน่าจะรู้อยู่ว่ามันอยู่ไหน โอ้ my god ถนน เริ่มเบี้ยวแล้ว ไม่ต้องเจอไอ้เงาตั้งแต่วันแรก อืม โอเค What the fuck โอ้โห ก็ไปในฝังตัวแมวนี่หว่าหนึ่งสองสามสี่ตัวเลย อือหือ มาวันที่ห้ารู้สึกว่ามันจะหนักขนาดไหน หนักกว่าวันที่สี่ มา วันที่ห้า อืม โอ้ my god เฮ้ยหนังไก่คนลุก <laughs> หนังไก่ลุก มีด้วยเหรอวะ มาวันที่ห้ารู้สึก วันนี้มาแบบวันบันไดเบี้ยวๆแล้ว โอ้ เอาเลยเหรอ วันที่ห้านี่มึงเอาเลยเหรอวะ เฮ้ย เอาเลยวะ อืม อีกตัวหนึ่งกำลังมองอยู่ อื โอ้ my god เห็นชัดเจนแล้วตามันแดงเกิน อันนี้ใช่เลยมันต้องมีแมวโอ้นั่นไงเป็นไปตามคาด อาบตัวกำลังมองอยู่ อืมมีจำสกงจะแกหรือเปล่า โอ้ my god อืมไอ้เหี้ย what the fuck <laughs> โอ้โห แม่งมาสตาร์โบเลยแถมมีสึกรอย กระเท้าแมวแปะอยู่ โอ้ my god แมวตัวใหญ่ นี่แมวตัวใหญ่ขนาดนี้ มันต้องเป็น giant cat แน่นอน giant cat แม่งตาใสใหญ่เชียว เฮ้ยหนังไก่ลูกอืม มันต้องมีรอยเท้าแน่นอน นั่นไงว่าแล้วว่าแล้วทำไมรู้สึกมันว่างว่างโล่งๆอืม มันไม่ได้แปะตามคนนะแปะหน้าจอเราเลย เฮ้ยท่านผู้ชมเห็น เห็นหน้าแมวไหม นั้น นั่นเห็นเป็นตาแมวแล้วโอ้ my god ยังไม่ทันพูดข่าวคำก็ยังเจอแมว จะว่าไปมีแมลง แมลงติดอยู่ไปจะว่าไปแมวหรือเสือวะ คนสร้างนี่น่าจะเอา Easter egg มาใส่กลายเป็นเสืออืมอันนี้ก็มองโอ้ ไปแล้วไปแล้วโอ้ไอตัวนี้ชัดเจนมากขึ้น นี่มันวันฮาโลวีนนี่หว่าไม่ใช่แต่มั้ง อืม อุ้ย what the fuck แม่งมาซะกระดุ้งเลย อืม โอเคมาวันสุดท้าย โอ้ my god ถนนเริ่มเบี้ยวแล้วทวีความรุนแรงเบี้ยวเบี้ยวอ๋อแล้วก็มีสีแดง มีสีแดงแล้วมันต้องเจออะไรแน่นอนอย่าหันไปมองนะมันต้องหันไปมองโอ้รู้สึกว่ามันช้าๆแล้วนั่นไงว่าแล้ว มาเตรียมพร้อมนะ ตรงหน้ามันจะมีอะไรไอ้สีแดงๆเนี่ยน่า เออซึ่งคาดว่ามันน่าจะเป็นวิญญาณแมวที่เจอในตอนแรกนะ มาดูหาไป แต่พอหันไปเท่านั้นแหละโอ้ my god นั่นมันตัวที่ในวันแรกนี่หว่า โอ้เต็มหน้ากูเลย อืมโดนโจมตีซะงั้น โอ้ my god เอาเอาเอาโอ้ยวิ อืม สรุปแมวที่เราเดินนั่นโดนแดกไปแล้ว มันเอาไว้ขนาดไหน อืม โอเค จบแล้ว อืม ตอนท้าย นั่นไงว่าแล้วแมวหาย ก็บอกว่าเอาเฮ้ยแมวหายผมว่าไม่น่าปล่อยแมวไว้เดินเลยนะ ตอนแรกนึกว่าเป็นคนจับแมวแต่ยันเจอเสือไอ้คิงนี้ อือหือ แต่ตอนท้ายนี้ก็น่ากลัวมาก โอเค ไว้ที่แค่นี้ครับผมน่าถ้าใครกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่วยกันนะ ซึ่งพันหน้าเราจะมาเล่นเด็กรถไฟ เด็กอยู่บนรถไฟเนี่ยนะมันก็น่ากลัวนี่ผมว่า ถ้าผมมาเล่น เพราะว่าผมจะไม่กล้าเล่นมันแม่งน่ากลัวเกิน ไอ้ game แมวรู้สึกว่ามันไม่เท่าไหร่นะ มันจะน่ากลัวนิดหน่อยแต่ไอ้คนเนี่ยน่ากลัวกว่า โอเคมาสำหรับถ้าใครกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่วยกันนะ เดี๋ยว part ต่อไปจะมา reaction cast เกมพากย์เสียง ซึ่งทิ้งคอมเมนต์ได้เลยแต่สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับท่านเพื่อนฝูง